ได้ไฮไลท์หลายช่วงหลายตอนมากเลย
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
เอาไหมเอาไหม
ฉันเป็น jump master ซึ่งก็ควรอยู่แล้วโดยไม่ต้องบอก ไปที่นี่กันเถอะ
สกายฮุก ถึงพี่ถึงถึงลงอุโมงค์ก็ได้มันมีอุโมงค์อยู่
เรปป้า
มาดูกันเถอะว่าเราเจออะไรบ้างทีนี้
ลองดูก่อนว่าถึงหรือเปล่าถ้าไม่ถึงก็ดิ่งลงอุโมงค์เลย
พี่เบิ้มดึงแบบที่ผมบอกอ่ะ โอเค
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
ไม่มีใครมาใช่ไหม
ไม่มีนะเงียบจิบ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มี hop-up ตรงนี้ Select Fire skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว ขอต้อนรับสู่ร้านค้า ฉันมีของที่เหมาะสำหรับคุณ
มีพานท้ายตรงนี้ เลเวลสาม
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
สามศูนย์หนึ่งบอกผมด้วยนะ
กำลัง reload
โอเค เมื่อกี้ที่วางอันติไปก็ไม่เจอ
มีกล่องพยาบาล skill ultimate พร้อมแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับฉันเพื่อไปให้ทันถึงวง
มันไม่มีสองศูนย์หนึ่งจริงๆหรอ
safe zone ถัดไปเอาละเรากระจายกันไป
เดี๋ยวช่วยหาพี่ เดี๋ยวช่วยหา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยหาพี่
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับฉันเพื่อไปให้ทันถึงวง safe zone ถัดไป มีกล่องพยาบาลตรงนี้
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมมีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว
ไม่เจอว่ะ นี่ขนาดสแกนแล้วก็ยังไม่เจอเลย
คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับฉันเพื่อไปให้ทันถึงวง safe zone ถัดไป
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มี care package กำลังมา ฉันชอบ item
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวลสอง
ติดตั้ง zipline แล้ว
เอาจัดจัดว่ะตอนนี้ว่ะ แม่งของโคตรครบ
เอ้ยรถไฟรถไฟคือรถไฟคือรถไฟ
รถไฟฟาร์มแล้ว
เฮ้ยพี่ไปไม่ทัน
โอ้โห หรอ
รถไฟฟาร์มแล้ว
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เล
โปรดระวังช่องว่างขณะออก
เลยอดเลย
เวลสาม
และขอให้มีวันที่สดใส
มีศพติดมาด้วย
ฟ้าอยู่ไหนแล้วเป้เมื่อกี้
ฟ้าฟ้าอยู่เอ่อรางรถไฟข้างล่างเลย
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
เจอละเจอละเจอละ
เราแยกกันอยู่นะรีบมารวมกันเร็ว
มีเครื่องสร้าง item มา
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
โอ้โหเก็บแบบเกลี้ยงเลยอะ
อืม ไม่มีอะไรเหลือ
แบบเหมือนอดอยากอะ
รถไฟกำลังจะออก สถานีต่อไป Capital City
เอ้ยคือนั่งรถไฟเข้าวงไปเลยก็ได้นะเมื่อกี้
มันจะไม่เข้าก่อนนะดิ
ไปเจอสักตีอ่ะ
อืม ไปเข้าวงดีกว่า
เอา jump drive ออกมาแล้ว
เอา zipline อยู่อะ อยู่ข้างบนนั่นแหละ
กำลังกดปุ่มดีดตัว
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ดูเหมือนเราจะได้ใช้อุโมงค์แล้วแหละ
นี่นี่นี่มามาทางนี้มาทางนี้
มี zipline ตรงนี้
ทางนี้
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
กำลังเปิดใช้ Jump Drive
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไปลงรถไฟนี่น่าจะเจอแน่
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
เจอแง้มแง้ม
ไม่เจอสามศูนย์หนึ่งแต่เจอแฟลชไลน์ก็ยังอุ่นใจ
เออ ไอลิฟเดี๋ยวพี่จะวางอันติล่อนะ
มีกล่องพยาบาล
โอเค
เดี๋ยวเราวิ่งทางซ้ายนะ
ตรงนี้
ไกลนะ
หืม ไม่วิ่งวิ่งเข้าไอ้นี่ไงวิ่งเข้าสถานีรถไฟทางซ้ายไง แต่พี่จะวาง
โอเคโอเค
ไอ้อันติทางขวาไง
โอเคโอเค
มันมองเห็นคลื่นนะ
เข้าลานรถไฟนะ
ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังขว้าง Jump Drive
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ฉันไปแล้วนะ
มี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 
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ตี้มีตี้มีตี้
ไม่งัดไม่งัดไม่งัด เดี๋ยวเข้าไม่ทัน
โอเคโอเคโอเค
ดักดีกว่า
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
ดักคุ้มกว่าพี่ว่า
พี่เบิ้มเดี๋ยวรอพี่เบิ้มก่อนดีกว่า ระวังพี่เบิ้มสะดุดตี้นั้นนะ
มา
ก็ต้องเข้าวงเหมือนกัน
ไม่มีเกาะเลย ข้างในนี่
ดีไม่ดีมันมาทางนี้เนี่ย
ใช่
เออใช่
มันต้องมาทางนี้อยู่แล้ว ไม่มีเกาะเลยว่ะในตู้เซฟอะ
กำลัง reload
ตรงนี้มีคนมาแล้ว ลืบเดิมเลยผมได้ยินเสียงปืนละ มือด้านบนของเนาะ
ไปทางนี้กันเถอะ
skill ulti
โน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 เห็นโล่งๆเลย
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว
zipline เนียนๆไปให้ที่ผมนะ
ใครบ้างที่พร้อมจะบินทะยานไปตาม zipline แล้วฉันไงล่ะ
เดี๋ยวนะรีบแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคผมยังไม่ได้ไป ตั้ง zipline ให้เฉย
ถ้าไปแล้วบอกกันพี่ดูหลังให้อยู่มาแล้วมาแล้วลิฟต์หลังมา
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว
น็อกน็อกน็อก
เอาไปให้เร็วกว่านี้
หน้าตายวง
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน ฉันกำลังชาร์จเกราะ
หน้าชุบเพื่อนทันนั่นน่ะ
ๆทันเนี่ยพี่เวลาเยอะแยะเลย
อืม
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
ดักรูฝั่งโน้นด้วยอะไปดักรูฝั่งโน้นด้วยปะ บนนี่มีนะข้างบนนี่มีนะ
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
เฮ้ยบนมีดักไม่ได้ดิ
ไม่ไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เห็นแล้วแล้วด้วยข้างบนอ่ะ
วงหนี เห็นแล้วเหรอ
ใช่มันอยู่บนหลังคาตึกนี้
ขึ้นรางรถไฟไหม
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
ขึ้นรางรถไฟไหม
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
โอเคไปไปไปรางรถไฟรางรถไฟ ขอดิสของหน่อย เงียบเงียบ
อยู่บนหลังคา
กำลัง reload
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูตาฝาด อ๋อโนอยู่บ้านนู้นเลยเนาะ
ฉันพนันว่าเราจะเจอเตรียมตัวให้พร้อมล่ะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ก็ไปดักตี้นี้ได้อีกทีนึงนะเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าวงอีกรอบนึงนะ
อืม เราจังไม่มีเพื่อนเล่น เปียบไม่มาเล่นแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้สอบร่วงกันเป็นแนว ตี้ตี้ไอ้ตี้ที่อยู่ข้างนอกนั่นดีกว่ามั้งในวง รู้สึกว่าเสียง
ที่เต็มแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่พี่ดักนี่ดักนี่ดักนี่
ก็พี่ไม่ออนเลยอะ
เอา jump drive ออกมาแล้ว
ผม zipline หนีให้ไว้ก่อน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยเหี้ย mark ไม่ติด
มีคนอยู่ตรงนี้
กำลังติดตั้ง zipline
เฮ้ยมันโดดวะมันโดด มันโดดไปทางซ้ายอะ
ดักดักดักพี่ ดักดักไม่เราอยู่ในวงน่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วมันบวกกันมันบวกกันสองตี้ตี้ตี้ในถ้ำกับตี้ตรงเนี้ยมันบวกกัน
อืม
ได้ไหมตี้ในถ้ำอ่ะ โอเคตี้ในถ้ำร่วง รอรอรอเดี๋ยวมันเข้าวงตรงนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมนั่งตรงเงียงนี่เลย
รอให้มันวิ่งเข้ามาให้มันแบบตายใจก่อนนะ
วง safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลาสามสิบวินาที
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มีศัตรูทางนี้
รอรอรอก่อนนะรอให้มันวิ่งเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวค่อยยิงมันยังไม่เห็นเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงบ้านนี่
เออนั่นแหละเดี๋ยวให้มันแบบเดินแบบเดินโง่ๆเข้ามาเลย
ถ้าเมื่อกี้พี่ยิงมันตายเลย
มันจริงอย่างตี้ฝั่งนี้
ไปที่นี่กันเถอะอีกสิบวิวง safe zone จะหดลง
ปล่อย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 พี่มันเหลือไม่กี่ทีมแล้ว ดูด้านหลังด้วยนะเผื่อที่ที่อื่นเข้ามาโอเคโอเค
ไปรีบมาเร็วรีบ รีบมาเร็วรีบ
มีศัตรูตรงนี้
ยิงยิงยิงพี่ยิงยิงยิง
คำเตือนวงหมายถูกน็อกแล้ว
วง zone กำลังขยาย
กำลังยิงต่อสู้
กำลังยิงต่อสู้
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
มี care package กำลังส่งมา
กำลังใช้ตะขอเกียร์
มี care package กำลังมา
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
กำลังรี
ระเบิดเกือบตาย
รีบจะน็อก
ฉันกำลังพบเป้าหมายฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
โอ้ผมน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกได้ตัวหนึ่ง
ฉันถูกน็อก
โยมีเครื่องสร้าง item
กำลังโดนยิง
ไป
กำลังกดปุ่มจี้ตัว
ตัวตัวสุดท้ายเจ็บ
มีศัตรูตรงนี้
กำลังโดนยิง
เอ๊ะที่อื่นเข้าเหรอ
เออมันมีสองตี้อ่ะ
ใช่
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ผมเด้ง jump pad ไปพี่
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลัง reload
เด้งมารีบเด้งมา
โอ้ไม่นะยิงใส่
รอบที่สาม
โอ้โหไม่ทัน
ฉันกำลัง
เริ่ม
ไม่ทัน
โจมตี
นับถอย
กำลังใช้ยา
ไม่ทัน
หลังก่อนบีบวง
รักษา
safe zone
เร็วเข้า
อยู่ข้างบนพี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
โดนยิง
โอ้โห
แล้วฉันมีปัญหา
ไอ้เหี้ย
ดึงได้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  มันชิดมันชิดพี่ปื้มมันชิดพี่ปื้ม
กำลังโดนยิงมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลัง reload
มันยิงกันพี่มันยิงกัน
ครับพี่
ดึงได้พี่เบิ้มดึงได้
เรานั่นแหละเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว
สวย
ที่แต่
ฉันลุยแล้วนะ
มาอีกตัวนะ
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่ คุณโชคดีแล้วที่ฉันชอบคุณ
ตบผมข้างๆนี้ด้วยได้ไหม
หืมคุณน่ารักนะนี่
ปะ นอกวงนิดนึง
ให้กำลังโดนยิง
โอ้โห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 
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ดุจังวะเฮ้ย
ผมบวกเลยบวกเลยไม่ต้องเก็บแล้ว
แล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
บวกเลย ตัดเกาะบวกเลย
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
อีกหนึ่งนาทีนะ
ได้
amigo
เพราะเขายิงใส่ฉัน
โดด
เข้าเลยพี่
กำลังโดนยิง
เข้าล้อมเลยเข้าล้อมเลย
กำลัง reload
คือปั๊มยาเลยพี่มันตัวเดียว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไปพี่เบิ้มไล่ไปพี่
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ต้องมันโจ๊ก
พวกเขายิงใส่ฉัน
ก็แตกก็แตก
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะฉันลุยแล้วนะ
แตก
กำลังโดนยิง
สวยสวยสวย เพิ่มยาพี่
เดี๋ยวก่อนฉันต้องรักษาตัว
ไม่อยากขาด
กูขอเกาะมึงได้ไหมไอ้เหี้ย
ถูกกำจัดไปแล้วทีมแล้วไปจัดการสองทีมสุดท้ายนั่นกันเถอะกำลัง reload
อยู่มาห้าวอยากเสี้ยนตายเฉย
กำลัง
ยิง
เลยสะ
reload
กูซะเป็นขี้เลย
เลยสองทีม โอ้ตายก่อนเนาะ
กำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload
อีกสิบวิมีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
เดี๋ยวจบตอนนี้ไปแล้วนะพี่พี่เบิ้ม ลิฟ จบตอนนี้ไปแล้วนะ
ได้ครับได้ครับได้
กำลัง
คำ
ครับ
รักษา
เตือน วง safe zone กำลังขยับ
นานเกินไปแล้ว
โอ้เราผ่านตรงดุเดือดได้ไงวะ
กำลังขว้าง jump drive
มี care package กำลังส่งมา
Care package เจ๋ง
เฮ้ยมีโล่ทองว่ะ
เครื่องสร้าง item กำลังมานะ amigos
ระวังนะพวกนี้มันซุ่มกันแล้วนะเหลือสองตีนะ
อืม
อยู่ต้นไม้ยักษ์ปลายใบไม้ยักษ์เลย <laughs> ไม่ให้อยู่ เพราะว่าแต่แถวนั้นแหละต้นไม้ยักษ์เนี่ยแหละเอ้ยเอ้ยนู่นไงเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหลือเหลือทีมเดียวเหลือทีมเดียว ทีมเดียว วงตายวง
กำลังเปิดใช้ jump drive
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
หากระสุนแฟลช
safe zone
แฟลชไลน์หมด
เออไอ้เหี้ยกระสุนสามศูนย์หนึ่งหมดวะ ลืมดูกระสุนเลย
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
มัน ตัวตายวง เหรอ ที่สุดท้ายไม่รู้กี่ตัว
เฮ้ย
กำลัง reload
พี่พี่เพิ่มหน้าผมเลย
เลยสองคน เดี๋ยว เดี๋ยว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 อ้อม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 
กำลัง reload
เร็วเข้าเรามีแค่หนึ่งนาทีและวง
ใส่พี่
safe zone ก็อยู่ตรงนั้น
ฉันกำลังโดนยิง
ตัว
โปรดช่วยเหลือฉันหน่อย
เป็นใจเย็นใจเย็นพี่เบิ้ม ใส่พี่เบิ้มเข้า
ฉันลุยแล้วนะ
ตัวนึงตัวขวาพี่
พี่เบิ้มยิงยิง
ล็อกศัตรูนั่นแล้ว
สวย
พวกเขาประมาทฉันแล้ว
ตัวหนึ่งในรูอีกตัวหนึ่งในรูยัดระเบิดนะมีระเบิดนะ
เยี่ยมเลย
สุดท้ายนะตัวสุดท้ายชนะเลยนะ พี่ก็ได้ยิงโดนหมดเลย
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลังโดนยิง
คุณน่ารักนะนะ
บนบนถัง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 ข้างบนถังบนหัว หัวพี่
มีคนอยู่ตรงนี้กำลัง reload ฉันโดนโจมตี
มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนติดระเบิด
พวกเขายิงใส่ฉันกัน
โอ้
โอ้
อืม
ย
อ่ะ
ไปอยู่บนถังเฉย
อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงไปกันเถอะไปกันไปกันเลย
กี้พี่หาไม่เจอจริงๆนะ